อาสาสมัครเกษตรจากทั้ง สิบสาม อำเภอรับการถ่ายทอดความรู้ในการขับเคลื่อนสมาคมอาสาสมัครเกษตรจังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่ห้องประชุมพิรุณสองสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามนายประยุนสุวรรณคำเกษตรจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในการประชุมขับเคลื่อนสมาคมอาสาสมัครเกษตรซึ่งสมาคมอาสาสมัครเกษตรจังหวัดมหาสารคามได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความรู้ที่จำเป็นแก่อาสาสมัครเกษตรเพื่อทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการขับเคลื่อนงานของสมาคมอาสาสมัครเกษตรจังหวัดมหาสารคามทั้งนี้อาสาสมัครเกษตรเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจากหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวม สิบหก สาขาซึ่งได้แก่อาสาสมัครเกษตรและสหกรณ์อาสาสมัครฝนหลวงครูบัญชีอาสาประมงอาสาอาสาปศุสัตว์หมอดินอาสาอาสาสมัครสหกรณ์อาสาสมัครชลประทานเศรษฐกิจการเกษตรอาสาอาสาสมัครปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมอาสาสมัครชาวนาชั้นนำอาสาสมัครครูยางสารวัตรเกษตรหม่อนไหมอาสาคิวอาสาและอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านซึ่งอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกมนะคะทำหน้าที่เป็นผู้แทนเกษตรกรระดับหมู่บ้านได้รับการคัดเลือกหมู่บ้านละหนึ่งคนเพื่อทำหน้าที่จัดเก็บรวบรวมและรายงานข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรของหมู่บ้านร่วมกับกรรมการหมู่บ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านประสานงานในการถ่ายทอดความรู้และแก้ไขปัญหาของเกษตรกรในหมู่บ้านรวมทั้งติดตามสถานการณ์การเกษตรในหมู่บ้านพร้อมรายงานเหตุการณ์ฉุกเฉินเร่งด่วนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจะอยู่ในวาระคราวละสี่ปีค่ะ